เมื่อกล่าวถึงเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คนจีนบูชามากที่สุด ไม่มีใครไม่รู้จัก ‘ไฉ่ซิงเอี๊ยะ’ เทพผู้ประทานทรัพย์ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จแก่ผู้ศรัทธา ตำนานเล่าขานกันว่า เดิมทีเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะเป็นมนุษย์ผู้ทรงคุณธรรมชื่อว่า ‘จ้าวกงหมิง’ แห่งยุคราชวงศ์โจว เป็นแม่ทัพผู้มีสติปัญญา กล้าหาญ และซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน หลังสิ้นชีวิตท่านได้รับการแต่งตั้งจากสวรรค์ให้เป็นเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะ ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติของมนุษย์ และคอยปกป้องผู้ทำมาค้าขึ้นจากสิ่งชั่วร้าย เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะมีหลายปาง แต่ที่นิยมที่สุดคือ ‘จ้าวกงหมิงป้าย’ หรือ ‘ไฉ่ซิงเอี๊ยะปางบู๊’ ทรงสวมเกราะ ขี่เสือดำ มือถือทองคำแท่งและคทาเหล็ก หมายถึงอำนาจในการปราบอุปสรรค และดึงดูดโชคลาภจากทั่วสารทิศ ส่วนอีกปางหนึ่งคือ ‘ไฉ่ซิงเอี๊ยะปางบุ๋น’ ทรงถือแท่งทองและม้วนบัญชี หมายถึงปัญญาและความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในคืนวันตรุษจีน ชาวจีนเชื่อว่าเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะจะเสด็จลงมายังโลก เพื่อมอบพรแห่งความมั่งคั่ง ผู้คนจะตั้งโต๊ะบูชาจุดประทัดและอธิษฐานรับเทพตั้งแต่เที่ยงคืน ด้วยความศรัทธาว่าหากท่านเมตตาโชคลาภจะไหลมาไม่ขาดสายตลอดปี แต่เหนือกว่าความร่ำรวยทางวัตถุ เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะยังสอนเราว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมาจากความขยันสุจริตและแบ่งปัน เพราะผู้ที่ให้ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับ ศรัทธาในเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะ คือศรัทธาพลังแห่งความดีที่จะเปิดประตูทองคำของชีวิตให้มั่งมีรุ่งเรืองและรวยด้วยบุญตลอดไป